เมื่อกี้ผมพิสูจน์ให้ดูไปบ้างแล้ว ต่อไปเป็นการสรุปเอกลักษณ์ตรีโกณอันแรก original เลยนะ cos กำลังสองเซตาบวกไซน์กำลังสองเซตาเท่ากับหนึ่งคุณจะแล้วแต่เอาไซน์กำลังสองขึ้นก่อนก็ได้ สองให้นึกจินตนาการเอาถ้าผมหารด้วย cos ตลอดเกิดอะไรขึ้น นี่ cos กำลังสองบวกอะไร tan กำลังสองเซตาหนึ่งส่วน cos ก็คือ sec กำลังสองเซตา มันมาจากตัวนี้แหละ ตัวที่สามผมก็ต้องดูจากตัวที่หนึ่ง เอาไซน์กำลังสองเซตาหารตลอด cos กำลังสองเซตาบวกหนึ่งเท่ากับ cosec กำลังสองเซตา นี่คือสรุปที่คุณต้องใช้ ตัวนี้ ส่วนตัวต่อไปที่คุณจะดูก็คือว่า ผมต้องการให้เรียนรู้เลย co-function อ่ะดู co-function นะ อืม นี่ co-function พยายามเรียนไม่งั้นมันจะเป็นกระบือฟังก์ชัน หลักการก็คือ ถ้า ก่อนที่จะขึ้นอ่ะใจเย็นใจเย็น ก่อนที่จะขึ้นผมแนะนำชื่อก่อนไซน์ที่คุณเห็นน่ะอันนี้มันไม่ใช่เนี่ย ไซน์จริงๆอันนี้มัน sin แปลว่าเป็นบาปเป็นชู้เป็นอะไรเงี้ยไปเปิดดูในดิกชันนารีเอาไซน์ชื่อจริงมันมีตัว e ด้วย นี่คือไซน์ ไม่ใช่ sin มันเป็น co-function กับชื่อเต็มนะ โคไซน์ คุณดูสามตัวดิไซน์กับ cos tan มาจากคำว่า tangent แปลว่าเส้นสัมผัส tangent มันเป็น co-function กับอะไรอะ cotangent คืออะไรเนี่ย tan กับ cot sec มันมาจากคำว่า secant C C A N T secant มันเป็น co-function กับอะไรอะ cosecant นี่ชื่อจริงมันเนี่ยเนี่ย ผมก็แปลกเนาะอาจารย์ในห้องเขาก็ไม่ได้สอน ความหมายแล้วมันเกิด co-function ได้ไง มันสามารถเปลี่ยนจากรูปอีกรูปนี้ไปเป็นอีกรูปหนึ่งได้ด้วยมันมีความสัมพันธ์กันอยู่ คือ ถ้า มุม A บวก B เนี่ยเท่ากับ เก้าสิบ องศา หรือ พายส่วนสองเรเดียนส์ แล้ว หนึ่ง sin A จะเท่ากับ cos B A บวก B ต้องได้ เก้าสิบ นะ องศานะ สอง tan A เท่ากับ cot B มันเป็น co-function กัน สาม sec A เท่ากับ cosec B เช่น ดูก็รู้ ถ้าผมบอก sin หนึ่งองศาเนี่ย เท่ากับ cos เท่าไหร่ cos ไอ้รวมได้ เก้าสิบอะ แปดสิบเก้า องศาเนี่ย เอาใหม่ผมบอก cot ยี่สิบห้า องศาเนี่ยได้เท่าไหร่ มันเป็น co-function กับ tan รวมไม่ได้ เก้าสิบอะ เท่าไหร่อะ เก้าสิบ ลบดิ หกสิบห้า องศา เอาใหม่ ผมบอกอะไรดี sec เจ็ดสิบ องศาเนี่ย มันคืออะไร อ่ะ cosec ผมเขียนงี้บ้างนะ ยี่สิบ องศา สังเกตมุมเนี่ยมันรวมกันได้ เก้าสิบ องศา ไอ้โจทย์อะส่วนใหญ่ชอบถามหลอกนี่แหละ มันไม่บอกหมด มันบอกมาเกือบเกือบเหมือนเหมือน ถ้าคุณไม่รู้จัก co-function และแปลงไม่เป็นนะ โอ้โห งานงอกเลย เขางอกขึ้นมาทันทีเลย ให้คุณดูตัวนี้ใช้มันจำเป็นมากสำหรับ co-function อ่ะ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูนิดนึง ตัวอย่าง co-function นะ หลักการของมันนั่นคือว่า คุณรู้แล้วว่ามุมบวกกันได้ เก้าสิบ เช่น ผมบอกว่าไซน์เท่าไหร่ไซน์สามสิบ ใช่ป่ะ คุณต้องเท่ากับ cos เท่าไหร่ cos หกสิบ องศา แล้วเท่ากับเท่าไหร่ล่ะ กลับไปดูตารางไซน์สามสิบ มันเท่าไหร่อ่ะ หนึ่งส่วนสองนี่ไง ถ้าผมบอกใหม่ ไซน์สี่สิบห้า เนี่ย มันก็เท่ากับ cos สี่สิบห้า เช่นกัน เท่ากับ รูทสองส่วนสอง มันสลับกันนะ มุมมันบวกกันได้ เก้าสิบ เห็นไหม กลับไปดูตารางนะ บอกไซน์หกสิบ มันจะเท่ากับ cos สามสิบ มันเท่ากับ รูทสามส่วนสอง ถ้าพูดถึงในแค่มุมศูนย์ถึงเก้าสิบนะค่าไซน์จะเพิ่มขึ้น แต่ค่า cos จะลดลง ผมแถมไปนิดนึงว่าสิ่งที่คุณควรรู้นะ เดี๋ยวจะไปรู้ใหญ่เลยเอาแค่ง่ายๆก่อน ไซน์ศูนย์องศาเนี่ยได้ศูนย์ cos ศูนย์องศาเนี่ยได้หนึ่ง ไซน์มันจะค่อยๆเพิ่มจากศูนย์เนี่ยขึ้นไป ส่วน cos เนี่ยมันจะค่อยๆลดลงจากหนึ่งลงไป ผมมองแค่ มุมตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้าสิบองศานะไซน์จะเป็นฟังก์ชันเพิ่ม cos จะเป็นฟังก์ชันลด